กันที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะ เขาบอกว่าเขาใช้ชื่อนี้ว่า ถึงเมษาจะหน้าแล้ง แต่คนไทยไม่แล้งน้ำใจ นะโดยวันนี้นะคะถึงวันที่ 16 เมษายนค่ะ มาร่วมสาดความสุขกันหน่อยค่ะ ส่งต่อโลหิตให้กับผู้ป่วยนะคะ ในโครงการแล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจด้วยการให้โลหิต พร้อมกับรับเสื้อสวยๆนะคะบนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ เป็นเสื้อทีเชิ้ตที่ระลึกสุดพิเศษลาย Give Blood Save Life นะคะ ไว้ใส่ในช่วงสงกรานต์แบบนี้ด้วยค่ะ โดยในทุกปีนะคะ เทศกาลสงกรานต์ค่ะ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยตามประเพณีไทย ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะเดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนาและร่วมกิจกรรมตามประเพณีกับครอบครัว ส่งผลให้การบริจาคโลหิตในช่วงนี้นะคะ ลดน้อยลง แต่ความต้องการค่ะสวนทางกันนะคะ เพราะว่าความต้องการของการใช้โลหิต ในการรักษาพยาบาลในช่วงสงกรานต์เนี่ยกลับสูงขึ้น
ครับ
สวนทางกันอย่างนี้เลย โดย คำว่าใช้สูงขึ้นนะคะ ก็คือมากกว่าช่วงปกติถึงร้อยละ 30 เนื่องจากมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นจำนวนมาก และต้องการโลหิตนะคะอย่างเร่งด่วนและเยอะพอสมควรเลยในโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็ได้มีการนะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสำรองโลหิต เพื่อให้สามารถนำไปใช้รักษาผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที ครั้งนี้เองค่ะก็เลยอยากออกมาเชิญชวนนะคะประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้
ครับ
ทั้งตัวเองแล้วก็ไปบอกต่อประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ ในการร่วมบริจาคโลหิต ในโครงการแล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจด้วยการให้โลหิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึง 16 เมษายน พิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตในโครงการนะคะ ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ถนนอังรีดูนังนะคะ หน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ในกรุงเทพมหานครนะคะภาคบริการโลหิตแห่งที่ 12 แห่งทั่วประเทศ โรงพยาบาลสาขาบริการโลหิต 8 แห่งในกรุงเทพมหานคร ใครที่ไปจุดอย่างที่บอกไปนะคะ จะได้รับ ของพิเศษของขวัญพิเศษเลยนั่นก็คือเสื้อยืด Give Blood Save Life นะคะ แทนคำขอบคุณ นอกจากนี้นะคะศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็ได้มีการจัดกิจกรรมสรงน้ำพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล สืบสานประเพณีไทยตลอดทั้ง 9 วัน ในช่วงระยะเวลาของโครงการอีกด้วยค่ะ
นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าแล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจนะครับด้วยการให้บริจาคโลหิตนั่นเองนะครับเพื่อ เขาเรียกว่าต่อชีวิต
ต่อชีวิตนะอ่ะขอ info เมื่อสักครู่หน่อยนะคะ เป็นเสื้อสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่ไปบริจาคจุดอย่างที่เราบอกไปนะคะ Give Blood นะคะ Save Life ก็คือให้เลือดเท่ากับช่วยชีวิตนั่นเองนะคะ ก็สามารถไปได้
อันนั้นคือเม็ดเลือดใช่ไหมครับที่ยิ้มยิ้มอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ เม็ดเลือดมีความสุขนะคะ คนให้มีความสุข คนรับมีความสุข
เม็ดเลือดก็มีความสุขเช่นเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นเลือดที่ดีนะคะ สถานที่บริจาคนี่ QR code ตอนนี้สามารถสแกนได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้จุด หรือว่าไม่สะดวกไปก็สถานีใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้าน สามารถไปร่วมบริจาคโลหิตกันได้นั่นเองค่ะ